วันนี้ค่ะก็เป็นอีกวันสำคัญหนึ่งค่ะ ที่เราได้มาร่วมกันยืนยันว่าประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งค่ะ เพราะว่าถ้าชุมชนของเราเข้มแข็ง เราก็จะเข้มแข็งไปด้วยทั้งประเทศค่ะ การทำให้ประชาชนชุมชนต่างๆ เข้มแข็งมากขึ้นทำได้อย่างไร ก็คือการเปิดโอกาสค่ะ ให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ร่วมกันในการตัดสินใจเพื่อชุมชนของตัวเอง นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ รัฐบาลเองตั้งใจที่จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เพราะว่าอย่างที่ดิฉันไปทุกๆเวทีค่ะ ดิฉันพูดอยู่เสมอว่าการที่เราจะให้โอกาสพี่น้องประชาชนเนี่ย เราจะให้โอกาสอย่างไร ในเมื่อประเทศไทยเรามีอยู่หลายจังหวัด มีอยู่หลายชุมชน มีหลายหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเองค่ะ การที่พี่น้องประชาชนในที่ต่างๆ ต้องรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุด รัฐบาลเป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้นค่ะ และถ้าพี่น้องประชาชนในแต่ละชุมชนได้มีโอกาสในการร่วมกันตัดสินใจ ร่วมกันทำประชาคมว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับชุมชนของตัวเอง นั่นแหละค่ะ คือทางออกทางแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนอยากเห็นแบบนั้นค่ะ คือเห็นพี่น้องประชาชนมารวมตัวกัน แล้วก็ช่วยกันคิดค่ะ ว่าอะไรจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนให้ชุมชนทุกชุมชนเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะ